พระพุทธชินราช พระพุทธรูปที่ได้รับการขนานนามว่างามที่สุดของแผ่นดิน รังสรรค์สร้างสู่พุทธปฏิมากรรมล้ำค่า พระพุทธชินราชรุ่นจอมราชัน เหรียญสวยของพระพุทธชินราชในรอบ หนึ่งร้อย ปี ออกแบบอย่างวิจิตรบรรจง ถ่ายทอดเส้นสายลายพุทธศิลป์ให้เป็นผลงานคุณภาพอันดับหนึ่งแห่งสยามประเทศ ควรค่ากับการเก็บสะสม เหรียญหล่อฉลุสี่มิติพระพุทธชินราชรุ่นจอมราชัน และเหรียญเงินลงยาหลังสมเด็จพระนเรศวรมหาราชประกาศอิสรภาพ ประกอบพิธีมหาพุทธาภิเษก ณ วิหารพระพุทธชินราช จังหวัดพิษณุโลก ร่วมบริจาคสั่งจองได้ที่ วัดพระศรีรัตนมหาธาตุวรมหาวิหารพิษณุโลก วัดไตรมิตร วัดเอี่ยมวรนุช เซเว่นอีเลฟเว่น ที่ทำการไปรษณีย์ไทยทุกสาขา ศูนย์พระเครื่องและร้านทองชั้นนำทั่วประเทศ
สวัสดีครับพบ
สวัสดีค่ะ
พบกับรายการพระเครื่องกรุงสยามรายการที่ให้สาระความรู้เรื่องของพระเครื่องทั้งเก่าทั้งใหม่แล้วก็เรื่องราวที่น่าสนใจ ครับ วันนี้ ต้องบอกว่าเดือนนี้
เดือนเดือนนี้ในอดีต
ในอดีตนะครับเพราะว่าบันทึกกรุงสยามเนี่ยเราจะมีเรื่อง
ใช่ค่ะ
ในอดีต
ค่ะ
ที่น่าสนใจ
ค่ะ
อาจจะเป็นสิบปียี่สิบปีหรือว่าเป็นร้อยปีนะครับมาบอกเล่าให้กับท่านผู้ชมเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
กรุงสยามหรือว่าเมืองไทยของเรานั้นนะครับมีประวัติความเป็นมาที่ยาวนานเพราะเรื่องราวต่างๆที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์เนี่ยมากมายแต่ส่วนใหญ่ว่า
ค่ะ เยอะแยะมากมายเลยนะคะ
ส่วนใหญ่เนี่ยคนเรานะบางทีจะลืมหมดแล้วว่า
เอ๊ะวันวันนี้เมื่อห้าสิบปีที่แล้วหรือร้อยปีที่แล้วมีอะไรค่ะ
เออเมื่อก่อนเป็นยังไงเพราะว่าประวัติศาสตร์เนี่ยมันถูกแค่บันทึกถ้าหากว่าไม่ได้มีการสนใจหรือว่าไม่ได้นำมาบอกเล่าบางทีเราก็ลืมประวัติศาสตร์
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
นะครับสำหรับวันนี้เนี่ยมีเรื่องที่น่าสนใจก็เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสี่
ค่ะ
นะฮะสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีเนี่ย ได้ทรง พระราชนิพนธ์นะครับพระนิพนธ์เพลง
อืมเพลง
อยู่เพลงหนึ่ง
ค่ะ
แล้วก็ได้พระราชทานเพลงเนี้ย ให้ไปขับร้อง ในงาน กึ่งศตวรรษเพลงลูกทุ่งไทย
อืม
โดยที่ผู้ขับร้องเนี่ยคือราชินีลูกทุ่งหญิงของเมืองไทยก็คือพุ่มพวงดวงจันทร์
ค่ะ อ๋อ
ส่วนจะเป็นเพลงอะไรนั้นเดี๋ยวไปฟังกันครับ
ค่ะลองไปฟังดูนะคะ
ต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำกินบ่อยๆรสชาติแซ่บดีวิธีทำก็ง่ายจะบอกได้ต่อไปนี้ มันเป็นวิธี พิเศษเหลือหลายไปซื้อมะละกอลูกโตเหมาะเหมาะสับสับเชาะเชาะ ไม่ต้องมากมายตำพริกกับกระเทียมยอดเยี่ยมกลิ่นอายน้ำปลามะนาวน้ำตาลทรายน้ำตาลปี๊บถ้ามี ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอ ลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีเสร็จสับแล้วสิยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยั่วยั่วหน้าน้ำลายไหลจดตำราจำส้มตำลาวเอาตำรามา ใครมั่มเกินอัตราระวังท้องจะพัง ขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ไก่ย่างด้วยเป็นไรอร่อยแน่จริงเออ ปรุงรสให้แซ่บหนอใส่มะละกอ ลงไปอ๋ออย่าลืมใส่กุ้งแห้งป่นของดีมะเขือเทศเร็วเข้าเอาถั่วฝักยาวใส่เร็วรีเสร็จสับแล้วสิยกออกจากครัวกินกับข้าวเหนียวเที่ยวแจกให้ทั่วกลิ่นหอมยั่วยั่วหน้าน้ำลายไหลจดตำราจำส้มตำลาวเอาตำรามาใคร มั่งเถิดตราระวังท้องจะพัง ขอแถมอีกนิดแล้วจะติดใจใหญ่ ไก่ย่างด้วยเป็นไร อร่อยแน่จริงเออ
ครับเป็นไงครับเพลงโอ้โห
ไม่ฟังแล้วก็อยากจะทานส้มตำ
ส้มตำแซ่บอีหลีอาหารขายดีที่สุดของประเทศไทย
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ครับขายไปทั่วโลกเลยเพลงส้มตำใครๆก็รู้จัก
ค่ะแล้วก็ดังไปทั่วโลกเลยนะคะอาหารชนิดนี้
นะ ครับ แล้วเพลง